อกมาเร็ว
เอาละเว้ยออกมาเที่ยวนี้ดูด้วยว่าไอ้หนุ่มไฮโซจากบ้านตาลดูดิว่าเดินทางเข้ากรุงเทพหรือไม่เดินทางเข้ากรุงเทพดูดิว่าใส่เสื้อสีเขียวอยู่ในน้องน้ำในนามของเทพทักษิณจะยกระดับจะยกระดับเอาถ้วยกลับบ้านได้หรือไม่ดูว่าในระดับในถ้วยระดับ5อันดับ5จะกลับบ้านได้หรือไม่เพราะตอนนี้กองเชียร์ยังยกระดับคือพี่ช่างนั่งอัคจันเชียร์แล้วเว้ยดูดิว่าตอนนี้ทางด้านเทพทักษิณดูดิว่าเทพทักษิณจากร้อยเอ็ดใส่เสื้อสีเขียวในเมื่อโคจรมาเจอกับเรือหลวงพ่อสุชาติพรพญาตากอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินดูดิว่าตอนนี้พระว่าหลวงพ่อจะนั่งติดหรือไม่ติด
หรือว่าจะนั่งติดหรือไม่ติดแต่ที่รู้แน่ๆว่ายืนเลยเว้ยหลอนหน้าดำแล้วจะทันหรือไม่ทันเธอเทพทักษิณจากเมืองร้อยเอ็ดต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดเอาเลยบทขยี้หนีมาจะหนีพ้นไม่พ้นในเรือพรพญาตากจากชัยนาทของพระธิการสุชาติกอดคอจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เอาแล้วเว้ยแต่คนต่างอัดแต่คนต่างฟัดแต่คนต่างเบียดดูที่ว่าตามทันไม่ทันเอาในเมื่อทักษิณทักษิณจะไปตีนี้พอพญาตากว่าจะไปนะจะทักษิณจะกอดขอแล้วกอดขอแล้วหรือว่าหัวผายท้ายเปิดหัวผายท้ายเปิดตามมาตามมาตามทันหรือไม่ทัน
โอ้จะตามทันหรือไม่ทันดูว่าพรพญาตากสั่งหวยวันนี้บอกว่าไรบีขยี้หมาบอกว่าไรกอดไรงอไรซ้อนไรแสบอกว่าทางด้านของเทพทักษิณไปไหนดูว่าพรพญาตากไปด้วยเที่ยวนี้ไรบีบีบีแล้ว
ดูสิว่า100 เมตรสุดท้ายตะตามบดตามมีตามจี้ตามฉอล้อตามออซอได้ไหมในน้ำพญาตากกระตับสินเอาเลยโอ้ละเฮละฮาละไว้ยาตาก
เฮ้ย
สินยาตาก
ทักษิณ
ยาตาก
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 ทักษิณโอ้ย